เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิด ติดตามสาระด้านไอทีในแบบ Got It Easily ที่ GOT ITZ Channel ในคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึง cloud อย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้จะพูดถึง เก้า แบรนด์ดังผู้ให้บริการ cloud ค่ะ บริการ cloud เป็นบริการที่มอบความสะดวก และการใช้งานที่มีประสิทธิภาพบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ให้แก่ผู้ใช้ผ่านทางซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ที่มากไปด้วยประสิทธิภาพ มีความครบวงจร ให้บริการที่หลากหลาย cloud ครอบคลุมทั้งในด้านของระบบเครือข่าย การจัดเก็บข้อมูล การสำรองข้อมูล การประมวลผล และอื่นๆนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้บริการสามารถประหยัดต้นทุน ประหยัดเวลา ช่วยควบคุมระบบให้สามารถทำงานได้ง่าย และลดความซ้ำซ้อนในการติดตั้ง ปัจจุบัน บริการ cloud เปิดให้ใช้บริการทั้งรูปแบบฟรีและเก็บเงิน ที่คุณสามารถเลือกตามสะดวกได้เลยค่ะ แน่นอนว่าการเลือกผู้ให้บริการ cloud ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ยิ่งในประเทศไทยที่หลาย ๆ บริษัทตอนนี้นะคะ เลือกที่จะใช้ระบบ cloud จากต่างประเทศ เนื่องจากมีความทันสมัย ศูนย์ข้อมูลที่ครบวงจร และมีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ถ้าหากจะกล่าวถึงบริการ cloud ที่น่าสนใจ และเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะคะ ในการสมัครใช้บริการสำหรับองค์กร ธุรกิจหรือส่วนบุคคล เราควรจะเลือกกันแบบไหนดี ในคลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ เก้า แบรนด์ผู้ให้บริการ cloud พร้อมแนะนำคุณสมบัติพิเศษ ที่จะทำให้คุณสามารถเลือกใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีแนวทางสำหรับการตัดสินใจ เลือกผู้ให้บริการที่ตอบโจทย์ได้มากที่สุดค่ะ ก่อนที่จะไปแนะนำ เก้า แบรนด์นะคะ ก็มาดูกันก่อนว่าทำไมการใช้บริการ cloud ถึงสามารถตอบโจทย์ธุรกิจของคุณได้ดี ความนิยมของการใช้บริการ cloud ตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยิ่งในยุคปัจจุบันมีการเชื่อมต่อทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ตลอดจนถึงยุคของ Digital Transformation แล้วนะคะ ที่มีความสำคัญกับการทำธุรกิจการใช้บริการ cloud จึงเข้ามาเป็นตัวช่วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ บริการ cloud สามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับการทำงานได้ โดยเฉพาะในเรื่องของความยืดหยุ่น ที่บริการ cloud จะมีความยืดหยุ่นที่สูง สามารถปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบของธุรกิจได้นะคะ พร้อมทั้งสามารถเตรียมพร้อมเพื่อรองรับการขยายตัวขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริการ cloud มีทั้งการเสียค่าบริการและแบบฟรี แต่เมื่อเทียบกับต้นทุนที่คุณต้องใช้สำหรับการติดตั้งระบบเพื่อเชื่อมต่อในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ทรัพยากรคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลระบบซอฟต์แวร์ เน็ตเวิร์ก และฮาร์ดแวร์แล้วนะคะ การใช้บริการ cloud ถือเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการลงทุนในงบประมาณที่จำกัดค่ะ คุณสามารถเลือกใช้ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด อีกทั้งยังประหยัดเวลาในการติดตั้ง การดูแลรักษา การพัฒนา การอัปเดตระบบ รวมถึงคุณสามารถเชื่อมต่อได้ทุกสถานที่ทุกช่วงเวลาเลยค่ะ บริการ cloud สามารถให้คุณเข้าถึง และใช้งานได้อย่างครอบคลุม ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และยังมีฟังก์ชันบริการให้เลือกถึง สาม รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง ไอ อาส หรือ Infrastructure as a Service บริการวางโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีภายในองค์กร ที่มีการจัดเตรียมให้คุณครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเครือข่าย การจัดเก็บข้อมูล การวิเคราะห์และประมวลผล นอกจากนั้นยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเป้าหมายในการใช้งานขององค์กรอีกด้วย รูปแบบที่ สอง PaaS หรือ Platform as a Service คือบริการแพลตฟอร์มสำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชัน และระบบที่มีความซับซ้อน ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพบนเซิร์ฟเวอร์ที่ได้มาตรฐาน รูปแบบที่ สาม นะคะ SaaS หรือ Software as a Service คือการให้บริการซอฟต์แวร์พร้อมใช้งาน ที่ให้คุณสามารถเช่าพื้นที่ซอฟต์แวร์สำหรับการทำงาน โดยไม่ต้องติดตั้งระบบด้วยตนเอง ลดค่าใช้จ่ายสำหรับการติดตั้ง การดูแลระบบสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ ช่วงเวลาไม่จำกัดการเชื่อมต่อค่ะ จะเห็นได้ว่าบริการ cloud เต็มไปด้วยประโยชน์ และอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้งานได้อย่างมากในปัจจุบัน ดังนั้นจึงทำให้บริการ cloud ได้รับความสนใจอย่างมาก และปัจจุบันมีบริษัทให้บริการ cloud ที่ไหนบ้าง มีแบรนด์ใดที่น่าสนใจ และเป็นตัวเลือกที่ดีให้แก่คุณ ในคลิปนี้เราได้รวบรวมมานำเสนอทั้งหมด เก้า แบรนด์ดังค่ะ แบรนด์แรกมาเริ่มด้วย Amazon Web Service หรือ เอ ดับเบิลยู เอส ถ้าหากคุณกำลังมองหาบริการ cloud ที่มีความโดดเด่นเกี่ยวกับฟังก์ชันที่หลากหลาย ผู้ให้บริการชั้นนำอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส หรือ Amazon Web Service เป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างแน่นอนค่ะ เอ ดับเบิลยู เอส เป็นผู้ให้บริการ cloud ที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก เนื่องจากมีความครบวงจร และประสิทธิภาพในการให้บริการที่หลากหลาย ปัจจุบันนี้เปิดให้บริการมากกว่า สองร้อย บริการ ที่กระจายไปยังศูนย์ข้อมูลจากทั่วโลก เป็นตัวช่วยอย่างดีสำหรับการใช้งานในองค์กร ธุรกิจ และส่วนบุคคลค่ะ เอ ดับเบิลยู เอส เป็นที่นิยมอย่างมากในองค์กรขนาดใหญ่ หรือสตาร์ทอัพต่างๆ เอ ดับเบิลยู เอส มีลูกค้าจำนวนหลายล้านคน เนื่องจากสามารถช่วยเพิ่มความสะดวก ความคล่องตัวในการใช้บริการ ประหยัดต้นทุน และเวลาในการติดตั้งได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ เข้ามาเป็นตัวช่วยสำหรับการใช้งานให้แก่ผู้บริการ โดย เอ ดับเบิลยู เอส ถือเป็นแพลตฟอร์ม cloud ที่มีฟังก์ชันเยอะมาก มีความหลากหลาย โดดเด่นจากผู้ให้บริการ cloud เจ้าอื่น ไม่ว่าจะเป็นด้านการประมวลผล การจัดการข้อมูล การจัดเก็บข้อมูล ตลอดจนเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างการวิเคราะห์ปัญญาประดิษฐ์ Machine Learning เป็นต้น มีฟังก์ชันที่ทันสมัย และเต็มไปด้วยเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม ต่อมานะคะ OneDrive เป็นที่คุ้นเคยกันเลยทีเดียวสำหรับแพลตฟอร์ม cloud ยอดนิยมอย่าง OneDrive ที่แค่ได้ยินชื่อหลายคนจะต้องร้องอ๋อ อย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการ cloud ที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของโลกที่พัฒนาโดย Microsoft โดยมีชื่อเดิมว่า SkyDrive ที่พร้อมจะอำนวยความสะดวกบริหารจัดการและจัดเก็บไฟล์ต่างๆของคุณได้เป็นอย่างดี OneDrive เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะของผู้ให้บริการ cloud ที่มีความโดดเด่นสำหรับการป้องกัน และการแบ่งปันที่มีประสิทธิภาพ ที่คุณสามารถเข้าถึงเชื่อมต่อผ่าน OneDrive ได้อย่างสะดวก OneDrive สามารถจะจัดเก็บข้อมูล สำรองข้อมูลได้อย่างดีเยี่ยมและครบวงจร พร้อมทั้งจัดเก็บได้อย่างเป็นส่วนตัว มีความเป็นเลิศในความปลอดภัย ทั้งสำหรับข้อมูลส่วนตัว และการแบ่งปันข้อมูลให้แก่บุคคลอื่น ๆ ภายในองค์กร คุณสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ หรือออกแบบการจัดเก็บได้ตามที่ต้องการค่ะ OneDrive เป็นผู้ให้บริการฝากไฟล์ที่มีความสมบูรณ์แบบสูงมาก คุณสามารถเข้าใช้งานได้ทั้งผ่านแอปพลิเคชัน และระบบเว็บเบราว์เซอร์ที่สามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายผ่าน Windows และในกรณีที่คุณสมัครใช้บริการ OneDrive for Business นอกจากจะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมต่างๆ แล้ว คุณยังสามารถที่จะเข้าใช้งาน และเข้าถึงไฟล์ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ สกุลไฟล์อีกด้วยนะคะ ต่อมา iCloud ถ้าหากจะกล่าวถึงบริการ Cloud ที่ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับต้นๆของโลก และไม่พูดถึงทางเลือกยอดฮิตอย่าง iCloud ก็คงไม่ได้จริงๆ สำหรับบริการ Cloud จาก Apple ที่ผู้ใช้บริการ iOS ล้วนคุ้นเคยนะคะ และรู้จักกันเป็นอย่างดี ที่จะช่วยให้คุณสามารถใช้งานเข้าถึงการจัดเก็บข้อมูลผ่านทาง Cloud พร้อม sync ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณจัดเก็บสำรองข้อมูล ทั้งในรูปภาพ เก็บไฟล์จำนวนมาก ตลอดจนมือถือเสียหาย สมาร์ทโฟนสูญหาย ย้ายอุปกรณ์ ก็สามารถเข้าสู่บัญชี iCloud เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นกลับมาใช้ได้อย่างปกติค่ะ iCloud สามารถที่จะใช้งานจัดเก็บและสำรองข้อมูลพร้อมเชื่อมต่อได้อย่างอิสระบนอุปกรณ์ของ Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad และ iPod ก็สามารถที่จะใช้งานและจัดเก็บแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อน การจัดเก็บไฟล์ รูปภาพ วิดีโอ และอื่น ๆ ได้อย่างง่ายดายและสะดวกยิ่งกว่าเดิมค่ะสำหรับการใช้บริการ iCloud นั้น มีพื้นที่สำหรับการจัดเก็บสูงสุดถึง เจ็ด จิก โดยระบบ iCloud จะมีการติดตั้งมาโดยอัตโนมัติกับอุปกรณ์ของ Apple ที่แค่เพียงคุณเข้าสู่ระบบลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ไอ ดี ก็สามารถตั้งค่าและเปิดข้อมูลที่คุณเชื่อมต่อได้อย่างที่ต้องการ นอกจากจะใช้งานในอุปกรณ์เคลื่อนที่แล้ว iCloud ยังสามารถเปิดระบบ Windows ได้เช่นเดียวกันค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ ไอคลาวด์ ดอท คอม ต่อมาอีกหนึ่ง cloud ที่เคยได้รับความนิยม Samsung Cloud ถือได้ว่าเป็นบริการ cloud อีกแบรนด์หนึ่งที่เคยได้รับความนิยมอย่างมากนะคะ บริการ cloud จาก Samsung บริษัทยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้ ที่มีบริการการจัดเก็บข้อมูลและสำรองข้อมูลจาก cloud ให้คุณสามารถเชื่อมต่อได้อย่างอิสระผ่านทางสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ของ Samsung สามารถเริ่มต้นใช้งานได้ง่าย โดยมีการติดตั้งมาไว้บนเครื่องของคุณ และตั้งค่าได้ทันทีหลังจากการเปิดเครื่องใช้งาน อย่างไรก็ตาม ที่บอกว่าเคยเป็นที่แนะนำ เพราะว่าในปัจจุบัน Samsung Cloud ได้ปิดให้บริการ Cloud แล้ว โดยเน้นไปทำงานร่วมกับบริการ OneDrive และปิดรับการสมัครใช้บริการทั้งในแบบฟรีและพรีเมียม โดยล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทาง Samsung Cloud ได้มีการยกเลิกบริการ Gallery Sync และ Drive ต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมา Google Cloud อีกแพลตฟอร์ม Cloud ที่เกือบทุกคนน่าจะรู้จักกันอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับ Google Cloud หรือที่มีชื่อเต็มๆว่า Google Cloud Platform โดยเป็นแพลตฟอร์มในการให้บริการ Cloud สาธารณะที่ถูกพัฒนาและดูแลโดย Google ที่มีการครอบคลุมหลากหลายบริการ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถตอบโจทย์ด้านการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล องค์กร และธุรกิจได้เป็นอย่างดี การใช้บริการ Google Cloud ได้จัดเตรียมให้คุณครบ และมีหลากบริการให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นบริการ Database ระบบ เอ ไอ Machine Learning Big Data ระบบการจัดเก็บ ระบบเครือข่าย และการวิเคราะห์เป็นต้นนะคะ Google Cloud เป็นบริการ Cloud ที่ได้รับความนิยมสูงอย่างมาก มีค่าบริการที่ถูกเมื่อเปรียบเทียบกับการต้องลงทุนกับทรัพยากรคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆ ปัจจุบัน Google Cloud สามารถเชื่อมต่อได้มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด จุดทั่วโลก และยังได้รับรองมาตรฐานระดับสากล ที่แสดงถึงความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ ต่อมา Azure Azure หรือ Microsoft Azure ผู้ให้บริการ Cloud ชั้นนำของโลก ที่อยู่ภายใต้การดูแลและพัฒนาโดย Microsoft สำหรับใครที่เป็นผู้ใช้บริการซอฟต์แวร์ Microsoft ถือว่าการใช้บริการ Azure สามารถตอบโจทย์ได้ดีทีเดียว โดย Azure สามารถวางพื้นฐานและโครงสร้างเกี่ยวกับระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดการให้คุณได้อย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการวางรากฐานสำหรับการใช้งาน การพัฒนา การสร้าง ตลอดจนถึงการติดตั้ง และการบริการจัดการเกี่ยวกับโซลูชันต่างๆ ในปัจจุบันได้เปิดให้ใช้บริการ Cloud กระจายไปมากกว่า หกสิบ ภูมิภาคทั่วโลก และมีฟังก์ชันให้เลือกมากกว่า สองร้อย บริการเลยทีเดียวค่ะ มาถึง Cloud ฝั่งจีนกันบ้างค่ะ อันดับแรก Tencent Cloud หลายคนอาจจะคุ้นเคย Tencent Cloud ในฐานะเจ้าของแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งชั้นนำของเมืองไทยอย่าง วี ที วี หรือเจ้าของเว็บไซต์มากประโยชน์อย่างสนุก ดอท คอม ตลอดจนเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงอย่าง JOOX และอื่นๆอีกมากมาย ที่เรียกได้ว่าครบวงจรมากๆสำหรับ Tencent Tencent เป็นบริษัทไอทีชื่อดังจากจีนที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ในปัจจุบัน Tencent ได้ออก service คือ Tencent Cloud กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการให้บริการ Cloud อย่างครบวงจร และสามารถวางรากฐานขยายบริการจนขึ้นเป็นผู้นำด้าน Cloud ของโลกอีกหนึ่งบริษัท ที่ในปัจจุบันมีผู้ใช้งานจากภูมิภาคต่างๆทั่วโลกจำนวนมาก พร้อมมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Tencent เอ ไอ Tencent Cloud Storage Tencent Cloud Compute Tencent Cloud Content Delivery Network และ Tencent Cloud Database เป็นต้น ต่อมา Huawei Cloud อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่จากจีนที่กลายเป็นผู้นำด้านแพลตฟอร์ม Cloud สำหรับ Huawei Cloud ที่เปิดให้บริการ Cloud ที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพสูง มีความยืดหยุ่นและเป็นส่วนตัวอย่างดีเยี่ยม Huawei Cloud ครบครันด้วยโซลูชันที่สามารถตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันนี้ยังมีศูนย์ข้อมูลที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย ที่ช่วยให้การทำงานและการเชื่อมต่อเต็มไปด้วยความลื่นไหลง่ายดายมากยิ่งขึ้น โดย Huawei Cloud เปิดให้บริการครบทั้งฟังก์ชัน SaaS IaaS และ PaaS รวมถึง ห้า จี Containerized Solution และ Distributed Cloud เป็นต้น สุดท้าย Cloud ที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Adobe Creative Cloud ถ้าหากคุณต้องการเครื่องมือสำหรับการทำงานที่ครบวงจรในสไตล์ Adobe บอกเลยว่าบริการนี้คุ้มค่าและตอบสนองได้ดีอย่างแน่นอนค่ะสำหรับ Adobe Creative Cloud ที่เป็นการรวบรวมบริการและแอปพลิเคชันมากกว่า ยี่สิบ รายการ มารวมไว้ในเครือข่ายเดียว ให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ การถ่ายภาพ การตัดต่อวิดีโอ การดีไซน์คอนเทนต์ และอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถใช้งานได้นะคะ ทั้งในระบบเบราว์เซอร์ และแอปพลิเคชัน Adobe Creative Cloud หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า Adobe ซี ซี เป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ที่มีให้เช่าแบบรายปีและรายเดือน เหมาะสำหรับการใช้งานส่วนบุคคล ฟรีแลนซ์ นักเรียนนักศึกษา รวมถึงธุรกิจและองค์กรต่างๆ ส่งท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ บริการ Cloud เป็นระบบที่จัดเตรียมให้คุณหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ทั้งในส่วนของทรัพยากรคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ ระบบรากฐานต่างๆ ที่มีการจัดเตรียมให้คุณสามารถใช้งานได้ครบ โดยผู้ให้บริการ Cloud เจ้าต่างๆ จะรับหน้าที่ในการดูแลระบบ การบริหารจัดการ บำรุงรักษา อัปเดต ระบบเองในทุกขั้นตอน เพื่อลดความยุ่งยาก และประหยัดงบประมาณให้แก่ผู้ใช้บริการ คุณแค่เพียงเชื่อมต่อ และเข้าใช้งานตามระบบที่คุณต้องการ ไม่ต้องมาติดตั้งเอง ไม่ต้องมาทำความสะอาด ไม่ต้องอัปเกรด หรือดูแลใดๆทั้งสิ้น ผู้ให้บริการ Cloud จะจัดการให้คุณทุกขั้นตอนค่ะ และคุณเองก็สามารถที่จะเลือกระบบที่ต้องการ ฟังก์ชันที่ต้องการ รวมถึงจำนวนทรัพยากรและอื่นๆ ได้ตามรูปแบบของการทำงานเลยนะคะ และนี่ก็เป็น เก้า แบรนด์ดังผู้ให้บริการ Cloud ที่เป็นแนวทางสำหรับการเลือกผู้ให้บริการที่ดีและเหมาะสมที่สุดให้แก่คุณและบริษัทของคุณค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ